จูบแล้วพี่
เออ
มันก็ดี
ให้มันเต็มปากเต็มคำ
ฮะ
ว่าโอเค
ในละครมันก็ดีครับ
อ่ะถ้ามุกดาไม่ได้อยู่ตรงนี้มุกดาแป๊บนึงไปเข้าห้องน้ำ
ไม่อยู่
อ่ะเรารู้สึกยังไงฉาก love scene เราโอเคไหม happy ไหม
ก็พี่พูดกลับว่าโอเคผมก็โอเค
เข้มลิ้นเป็นอะไรพี่อยากรู้ว่า
ฮะ
ลิ้นมันดูพันๆเนอะ
ครับ
เออทุกคน
สเปคกันไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยพอมาแบบพูดได้พูดกันอะไรอย่างเงี้ยพอได้แลกเปลี่ยนทัศนคติกัน
ถ้าถามสเปคอะ สเปคหนูว่ามันมันมีอยู่แล้วแหละว่าชอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่สุดท้าย หนูว่ามาจบที่การคุยมากกว่าว่า มันเป็นยังไงเข้ากันได้ไหม คือ ทัศนคติความรักหนูคือหนูดูหนูเป็นคนดูงาน
อืม
คือถ้าหนูคุยกับใครอะไรเงี้ยหนูก็จะใช้เวลามากๆจนบางครั้งมันนานมาก
อืม
จนเขาอาจจะ หยุดไปเลยก็ได้
อื ม
คือบางทีหนูอืมหนูแบบเป็นคนแบบเนี้ยมันก็เลยแบบพูดยาก
อืม ก็เลยต้องรอดู
ใช่หนูเป็นคนดูเยอะ
อืมแล้วอย่างเข้มล่ะยังไงน้องตรงสเปคเราไหมหรือ
ครับ
ตายแล้วเข้มน้องหนู
ว่า เอาตายแล้ว
เฮ้ยเป็นน้อง เป็นน้อง
อืม
เอ่อด้วยความคิดใช่ครับ
อืม
ด้วยความคิดใช่ แต่แต่คือ เราก็เคยบอกกับพี่ๆไปหลายครั้งว่าสเปคเราเป็นแบบไหนซึ่งจริงๆแล้วสุดท้ายเราไม่สามารถมันมันได้อย่างเสียอย่างอยู่แล้วในเรื่องความรักนะเราไม่สามารถที่จะได้ตรงตามสเปคเราเลยว่าเราวางสเปคไว้แบบนี้เราต้องได้แบบนี้แล้วความรู้สึกมันต้องใช่กับสิ่งที่เราต้องการ
อืม
มันก็เลยแบบ สุดท้ายมันก็ถ้าเกิดว่ามันเลือกไม่ได้จริงๆเราก็ต้องแบบเป็นเป็นเป็นในเรื่องของความรู้สึกและนิสัยส่วนตัวของเขาว่าเขาเป็นแบบไหน
อืม อืมดูหน้าหน้างานว่าเข้ากับเราได้ไหม
ไม่อยู่หน้างานอยู่หน้างาน
มันอยู่ที่การพูดคุยกันมันไม่ใช่หน้างานอ่ะ
อยู่หน้างาน
มันมันแบบ พูดคุยกัน
อืม
ถ้าเกิดว่าพูดคุยแล้วแล้วมันรู้สึกว่าแต่มันก็ไม่ใช่กันพูดคุยกันแค่วันสองวัน
ทัศนคติ อืม
มันมันต้องเรียนรู้กันรู้จักกันบางอย่างคือเราเป็นคนตรงๆเป็นคนชัดเจนคือในความรู้สึกของผู้หญิงเราก็ไม่รู้ในบางอย่าง
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
หนัก
เราเป็นคนแบบเส้นเดียวอ่ะถ้าถ้าเรื่องผู้หญิงเราเส้นเดียวถ้าเกิดว่าเออ
อืม
ถ้าคุยกันมันมันประมาณนี้นะก็ก็ต้องพูดคุยกันก็ต้องบอกกันว่าเราเป็นคนแบบนี้แต่เราพร้อมที่จะปรับให้
อืม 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 อืม
เราปรับให้ได้ก็ลดคนละห้าสิบแล้วกันเราเป็นแบบนี้มาเธอเป็นแบบนี้มาเธอต้องลดเราก็ต้องเพิ่มให้หรือลดให้อะไรอย่างเงี้ยให้แบบคนละครึ่ง
อืม
ห้าสิบห้าสิบ
มัน เออมันมัน
โคตรโหดเลยอ่ะ
มันต้องอยู่กันคนละครึ่ง อยู่กันคนละครึ่งถ้าเกิดว่ามันมันถ้าความรักมัน
อืม
ผู้หญิงต้องเจ็ดสิบสามสิบ
เกิดจาก
อืม
ไม่รู้อ่ะตัวเราไงตัวเราเราจะรู้สึกว่าถ้าเกิดคบกับใครสักคนเนี่ยเราต้องห้าสิบห้าสิบเพราะถ้ามันมากไปกว่านั้นมันก็ไม่ใช่ตัวของเรา
อืม อื
หรือถ้ามันน้อยไปกว่านั้นมันก็ไม่ใช่ตัวของเรา
ม อืม
เราก็เลยให้ความรักของเราเนี่ยมันมันเท่ากันที่ห้าสิบห้าสิบแล้วประคองกันไปดีกว่ามีอะไรแลกเปลี่ยนกันอาจจะเพิ่มขึ้นมานิดลดลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้มันอยู่ในในในระหว่างนี้จะกำลังดีครับ
อืม อื ม อืม อืม
สำหรับเราคิดว่าแบบนี้มันอยู่ที่การพูดคุยกันการศึกษาการเรียนรู้กันและกัน
ว่าสุดท้ายแล้วจะไปกันได้
ใช่
ห้าสิบห้าสิบเหมือนมุกไม่เห็นด้วยนะเมื่อกี้
ไม่แบบเห็นด้วยเห็นด้วยค่ะแต่ว่าคือหนูเป็นคน
อืมอืม
คือหนูเป็นโอ้ถ้าห้าสิบห้าสิบก็ได้อะถ้าถ้าตัวหนูนะแต่ว่าหนูจะเป็นคนที่
อืม
โอ้เยอะ เยอะเลยแหละนี่ด้วยตัวนิสัยตัวหนูอ่ะ
อืม
หนูมีความเคร่งครัดสูงในบางอย่าง
ต้องใช้ความพยายามอีกเยอะ
ไม่ไม่ต้องพยายามเยอะหรอกค่ะถ้าถ้าคุณทำไม่ได้หนูก็ไม่ได้จะบังคับใครอยู่แล้ว
อื ม